สอนมาฮะนี่ครั้งที่แล้วกล้องดับ
แค่เราไม่จ่าย
พี่ก็ได้อานิสงส์จาก
นายน่าขอถาม
ไอ้ตัง
อ่ะ
ดิ
หน่อยนึง
แค่เราไม่จ่าย แค่เราไม่จ่ายอันเนี้ยมันจะไม่อร่อยแค่เราจ่ายอันเนี้ยมันจะอร่อยใช่ไหมพี่ยาย
มันพูดไม่ชัดไอ้แบบนี้นะ
อับปัดควาย
อ้าว
ก็เป็นก็เราจะเป็นอะไรเวลาเราทำในสิ่งที่เรารักอ่ะ
ดับ ดับ ผมหวานนิดหน่อยเนี่ย
ความสุขอ่ะรู้จักไหมความสุขอ่ะต้นฮะ เออ เออ
แนะนำเด็กๆห้ามทำนะครับ
ห้ามทำในโบปาเพราะว่า เดี๋ยวมันระเบิดเหมือนนี้นะ
เออ
ระเบิดตุ้ม
กีบีดีอ้าววันนี้มาเดี๋ยววันนี้
แล้วทำไมฉันไม่มีข้าวเลยวะนะที่นู่น
ผมจะมา
ทำไมอ่ะ
ที่ดงเป็ด
ถุงอะไรก็ได้
intern นะครับ
ไม่ใช่ดงเป็ด
เล็กหรือใหญ่ก็ได้แต่ทำถุงใหญ่ก็ใหญ่
แป๊บนึงเงียบ วันนี้ผมจะทำ intern นะครับ intern
ตกไม่ตก
ผมชื่อว่าแน็กครับ ซึ่งผมเป็นมือครับ
แต่ทุ่งข้าวมันยังไม่ออกด้วยอย่างว่าเลย
แต่ไม่จริงผมเป็นผู้หญิงนะครับ เสียงเหมือนผู้ชายจริงนะครับ
เพราะมันเกิน
อ้อย อ้อยยายา
จัดการเดียวผมนะครับ
ส่วนเด็กผู้ชายที่อยู่ในแก๊งผู้หญิงคือชื่อว่านาครับ ส่วนคนนู้นเด็กที่เป็นเด็กน้อย baby นั่นน่ะ น่ารักกะที่ใส่เสื้อสีม่วงเนี่ย ชื่อว่านีน่า
ตอนนี้น่าทำปากใหญ่แล้ว
จ้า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 
นี่ ตุ้มนีน่า นีน่าอายุ5 ขวบ8 ขวบ10 ขวบ คนนี้10 ขวบ อ้อย
ใครอยากรู้ตัวจริงไปติดตามช่อง นายแอนเอ้ยใช่นายนักแอนนีน่า Channel นะเดี๋ยวดูได้เลย ใครอยากรู้ตัวจริงหน้าตัวจริงคือโคตรเบี้ยวอ่ะ ดูช่องไหนก็ได้นะ เอ๊ะในถ่ายคลิปที่นั้นใส่เสื้อไอ้ชอนฮิโร่อ่ะ มีคนนั้นด้วยใส่เสื้อสีชมพูอ่ะ นั่นแหละ นั่นแหละ เฮ้ยหนังน้ำหมดหนังหนัง นีน่าไม่ค่อยมาถ่ายคลิป ช่องตัวเองแท้ๆไม่ถ่ายเนาะ
เออว่ะช่องของตัวเองไม่ถ่ายเนาะ
อันนี้ช่องตัวเองไม่ถ่ายมันถ่ายตอนนี้อ่ะ
ทุกคนครับ ไอ้โน่น
เปล่า
คนเด็กคนนี้อนุบาล3นี่ป.3ส่วนนี่ป.5เดี๋ยวปีหน้าก็จะอยู่ป.6 แล้ว
แต่
บอนี่ได้นี่
แม่เข้าใจไอ้คนที่มาสมัครใหม่คือใครรู้ไหม คนนี้ ที่จริงเนี้ยหยุดตั้งนานแล้วแต่มันไม่ค่อยออกคลิปอะ
ถาม หนูจะพูดตัวเองนะ
นะ
จับทับจี
อะไรถามแล้วสิ
อนุบาล3/4
เฮ้ยนายดูนะดูเร็วดีนะ
3 บวก
ทำเหนื่อย
4 ได้5เอ้ย3บวก 4ได้7พูดผิดอ่ะ
นีน่าบวกเลขได้แล้วนะนีน่าแม่เก่ง
เอาบุก
วันนี้
แล้วนะจะบอกให้
ผมจะมาทำเทนอันนั้นนะครับ1 2 3 4 5 6 7 8
ต่อที่ห้าเจ็ดแปด
2 4 5 6 7 8 3 4 5 6 7 8 4 5 6 7 8 5 6 7 8 6 7 8 7 8 8
หนูจะพูดได้
8 7 8
หนูจะพูดได้
6 7 8 5 6 7 8 4 5 6 7 8 3 4 5 6 7 8 2 4 5 6 7เอ้ย2 2 3 4 5 6 7 8 1 2 3 4 5 6 7 8
เดี๋ยว
เอ๊ะทำเทนได้1 บาท
หนูพูดได้เดี๋ยวจะไม่เอาไปเลย
ทีมนี้นานหน่อยอะ
ตัวจะเอาไปจะเอาไปไป
เกินไปแล้ว
จะเอาไป
3-4 นาทีแล้ว
5 6 7 8 6 7 8 7 8 8
ว่าไปไหนวะนาย เดี๋ยวเราจะมา เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะมาอ่านคอมเมนต์ของทุกคนนะ
ไปทุกคน
ทำคอมเมนต์ไม่ได้
ไม่ก็ให้ ผู้ติดตามคอมเมนต์ไง ว่าจะถามว่าอะไรเดี๋ยวคลิปหน้าตอบให้
ไม่ ทีนี้เราจะเพิ่มความคิดเห็นนะ
ใช่เดี๋ยวจะแบบอธิบายมาให้ว่า อะไรนะสมมตินะ อันนี้สมมตินะ
เราจะทำคลิปลง YouTube เลยอะ
สมมติปิ๊บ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 สมมติเขาถามว่าเอ๊ะอยู่โรงเรียนอะไรพวกเราอยู่โรงเรียนอนุบาลเมืองอุทัยธานีแล้วก็มีคำถามอะไรอีกก็คอมเมนต์นะ คอมเมนต์ section ข้างหลัง เอ้ย section ข้างล่างแล้วอย่าลืมกดไลค์แล้วกด subscribe ตรงนี้ครับ ช่องกระดิ่งด้วยใช่ไหมใช่ไหม
กดใจหัวใจด้วย
เดี๋ยว เขาผมจะสอนวิธีการพูดภาษาอังกฤษนะครับซึ่งผมเก่งอังกฤษ
แค่คิดอะ
คณิต ไอเด็กคนในคณิต ส่วนเด็กนู่นก็ภาษาอังกฤษแต่พูดไม่ค่อยเก่ง
ไม่เก่งเหี้ยอะไรเลย ครับ
One 2 4 1 2 4
คลิปนี้คือคลิปเด็กนะเด็กที่อายุ10ขึ้นไปอย่าพูดใส่เพื่อนนะ เดี๋ยวมันไม่ดีเดี๋ยวมันไม่ดี
1 2 4 1 2 4 1 2 4 1 2
แต่งี้จะได้ ไว้
จับไปร้ายเลยจ้ะ
30 ถึง 1 ชั่วโมง
ฮะ ฮะ
ดูเราจะให้เรารับ
30 นาทีถึง1ชั่วโมง
น่าดูดีน่าเจ็บพี่ยายดูดีน่า
อ่ะเดี๋ยว
ผมจะไม่โชว์หน้าผม ซึ่งผมจะไม่ชอบใส่ใน YouTube
เพราะว่า หน้าเป็นคนน่าเกลียดเลย
พูดไม่ดีบอกกับคนที่อ้วนแล้วก็ไม่มีแฟนด้วย
นี่บิตุบ
อ้าวด่าจะ อันนี้EP 2ละ
EP 2 มัน
ทำไมคลิปนี้ทำนานจังวะ
เนี่ยไอเด็กคนนี้มันกินยำยำชักน้อยทุกคน
ไอ้แค่EP 3เราดูจะถ่ายคลิปมาให้ดูเบรกทับร้อย
ฮะ
แล้วเราจะถ่ายขนมไปหมดเลยแล้วถ่ายน้ำไปหมดเลย
ทุกคน
คลิปหน้าเดี๋ยวเราจะดูความคิดเห็นแล้วเราจะลองทำตามนะ
ถ้าตาม
ใครมีไอเดียสำหรับคลิปหน้าพวกเราไม่มีไอเดียเลยใช่ไหม
ใครมีไอเดียทำอะไรกันสองอย่างนี้ช่วยยำยำทำน้อยกับหวานเย็น
คอมเมนต์
รสโค้ก ทำอะไรก็ได้ให้มันอร่อยขึ้น
ใช่คอมเมนต์
กดไลค์กดแชร์และกดติดตามและฝากดูช่องทางเราด้วยนะ
กดตามเป็น 1,500 นะคะ
เอา 10,000 พอ
เด็ก เอาหนึ่ง
ช่องไหนไม่มีคนกดใจ
เอาแค่100 ก่อน100ก่อน100ก่อน
นี่
เอา100
100 ก่อน
หนึ่งตู่
100 แล้วไป 10,000
นะคะ
อย่า100ก่อน
1,000แล้วก็10,000
จำไว้นะคะอย่าต่อยน้องนะถ้าสมมติพูดมากก็ต่อยได้
ใครพูดมากวะ
ตัว
และรีวิวผลงานนักเรียนหน่อยที่ทำไว้ด้านหลังอ่ะเอากล้องเนี้ยไป
อ้อผลงาน
เอ้ยเราน่าทำให้
ตอนใส่ช้าเนี่ย อ่ะเอากล้องผมโปรไปถ้าไม่เต็มนะแต่ก็ใช้ได้อยู่ ไป เราระวังระวัง
เอามาให้
อย่าไปกดอะไรนะ
ไปใกล้ๆเดี๋ยว นี่ครับผลงานเด็กครับ
ไอ้เรื่องของพี่ใหญ่จ้ะ แล้วที่ไปข้างบนด้วยผลงานเจ็บ
ฮัลโหลครับ กล้องไอ้นี่ครับ กล้องดับครับอ่ะ
และ
มากับพี่คนที่น่าที่สุดในโลกน้องนาครับ
กล่องพัง คลิปนี้นานมาก
ยังไม่เห็น ไม่เห็นใครนะไม่มีใครเห็นนะ
นี่นานที่สุดเลย
แค่นี้นะครับตอนเรายังไม่มีอย่างนี้
ในอนาคต เราจะเปลี่ยนช่องชื่อว่าช่อง
เก๋
นาย ชื่อว่าช่องนายเกนะฮะ
อ่ะ กู
เป็นภาษาไทยด้วย ทุกคนไม่เข้าใจทุกครั้งอ่ะ
คลิปนี้จะสอนภาษาอังกฤษไอ้ที่คลิปนี้สอนภาษาไทยคลิป อีกอันนึงสอนภาษาอังกฤษใครอยากเก่งอังกฤษก็ไปคลิปนู่น อย่ามาคลิปนี้ไม่มันไม่ดีไม่ดีไม่ดี
นาย จะทำคลิปแกล้งนีน่าช่วยกับคอมเมนต์ด้วย นายจะทำคลิปแกล้งนีน่า10 ครั้ง ใช่ไหมใช่ไหม ไปนีน่าไม่ได้ยินบ๊ายบาย
บายครับ
บอกความคิดเห็นด้วยนะ